สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเหลินขอนำเสนอเมนูตำปลาร้าฟักแม้วจ้า บอกเลยนะคะว่านี่คือครั้งแรกในการกินฟักแม้วนะคะ คือแบบเกิดมาไม่เคยกินแล้วนี่คือครั้งแรกนะคะ เพิ่งรู้ค่ะว่ากินได้ จริงๆแล้วก็บอกว่ารู้แล้วแหละแต่ว่าแค่แบบไม่เคยสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแล้ววันเราเราก็ได้มาลองนะคะ คือแบบเคยอ่านมาเขาบอกว่าสัมผัสมันจะเหมือนมะละกอมากเลยค่ะ เพราะว่าคีโตเนี่ยกินมะละกอไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วนี่เลยค่ะพิกัดเจินได้มาร้านนี้เลย แพ็คมาดีมากนะคะทุกคนอ่าก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเอาเอ่อฟักแมวที่เราจะสับเนี่ยมามาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ล้างค่ะหรือล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ เพราะว่าเพิ่งรู้ว่ามันมียางเว้ยก็เลยแบบต้องใช้น้ำเกลือล้างนะคะ แล้วก็เอาไส้ในออกนะคะเหลือกินแค่หนึ่งลูกค่ะวันนี้ ทีนี้แล้วก็เอามาสับได้เลยจ้ะใครจะขูดก็ได้นะคะ แต่ว่าหลินชอบกินแบบสับเพราะว่ามันฟินกว่านะจ๊ะ แล้วก็เทคนิคนะคะหลินเอาน้ำเย็นจัดนะคะ มาแช่ค่ะ จะได้กรอบๆแล้วก็อันนี้ใช้เป็นสันในไก่ที่เหลือในตู้เย็นนะคะ เอามาเข้าหม้อทอดง่ายๆค่ะ เพราะว่าจะได้มีโปรตีนนะคะปรุงด้วยซีอิ๊วขาวน้ำปลาอีลิทนะคะ แล้วก็พริกไทยดำจากอบสองรอบนะคะ รอบแรกไปร้อยหกสิบสิบเออยี่สิบนาที แล้วก็รอบที่สองร้อยแปดสิบนะคะ อบแค่สิบนาทีพอ แล้วก็ไข่เจียวค่ะทุกคน ง่ายๆเลยค่ะ ไข่สองสามฟองนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำปลาผงชูรสนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่สับไปนิดนึงสักครึ่งลูกก็ยังดีค่ะ เพราะว่าจะได้หวานๆนะจ๊ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็เอาไข่ลงไปเลยค่ะ จะบอกว่ากระทะที่ทุกคนบอกว่าชอบต้องชอบหนาเนี่ย บอกตรงนะคะว่าทอดไข่เจียวไม่รอดเลยค่ะ เพราะว่ามันเละตลอดทุกคนค่ะ คือกระทะเซรามิกเนี่ยคือทำได้ทุกอย่างยกเว้นไข่เจียวค่ะ เพราะว่ามันเละค่ะ เออจะบอกว่าแพนเค้กก็ทำมันก็เละเหมือนกันนะ ต้องเป็นเทฟลอนค่ะแนะนำเลยว่าเทฟลอนดีสุดนะคะ แต่ว่าวันนี้คือซื้อมาแล้วก็เลยแบบไม่เป็นไรตามยถากรรมนะคะ ไข่เจียวก็คือไข่เจียว ในเมื่อใจเราคิดว่าคือไข่เจียวมันก็คือไข่เจียวอือ <laughs> เอามาเป็นไข่ขยี้เลยค่ะ อ่ะเอาครกมานะคะ ใส่พริกแดงพริกแห้งลงไปนะคะ แล้วก็เออผงชูรสเกลือชมพู แล้วก็อีริกิตอเมริกานะคะ กินเราไม่ขมไม่ฝาดแน่นอนจ้าโขลกให้พริกมันแตกนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยปลาร้าหอมคีโตนะจ๊ะ ประมาณทัพพีนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็มะนาวประมาณครึ่งลูกหรือลูกหนึ่งก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็น้ำปลาเพื่อความหอมนะคะ แล้วก็โคลิโคลิโคลิให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ซิมเบิงค่ะ แล้วก็เอาเอ่อเมื่อกี้เลยนะฟักแมวที่เราแช่ไว้ค่ะ มาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วโขลกค่ะให้มันเข้ากัน โอ้ยเหนื่อยจัง <laughs> แค่นี้เองทุกคนง่ายมาก คือแบบอร่อยอ่ะ เหมือนมะละกอเลยเฮ้ย คือแบบดีมาก เพิ่งเคยกินนะคะจะเหินนิดนึง แล้วก็เอาไข่เจียวอืมขยี้นั่นแหละค่ะ แล้วก็เอ่มไก่ที่เราอบไว้นะคะ มาลงจานเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอาตำฟักแมวค่ะ โปะลงไปเลยค่ะทุกคน เป็นไงน่ากินป่ะต้องบอกว่าตำง่ายๆนะคะ ไม่มีมะเขือเทศค่ะ มีแค่ปลาร้าก็คือพอแล้วจ้ะทุกคน เป็นไงน่ากินป่ะ เลิศมาก บ๊ายบาย